วันนี้สองหนุ่มก็จะพาเราไปดูร้านไหนฮะ
เราจะไปแถวถนนประชาอุทิศ
อ่า
เลียบด่วนเลียบด่วน
เออรู้จัก
ชื่อว่า The Pimp Club Bangkok
เดี๋ยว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  ดูบอลแน่
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
ร้านนี้เขาบอกให้มา
ชื่อ
สังสรรค์สนุกกับเพื่อนดูบอลเอาอย่างนี้เลยแล้วกัน เป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ The Pimp Club Bangkok
อ่าเอาละครับผมพี่ป้อม
วันนี้เราโชคดีมาก
อุ้ยเดี๋ยวเขา
เดี๋ยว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 
พี่พี่จะทำอะไรผม อ๋อ
อ๋อครับผม
ก่อนแหม
ดูแลดูแลดูแลเออดูแลก่อน
ต้องบอกว่าวันนี้เราโชคดีมาก เพราะว่าเรามีทีมงาน The Pimp เนี่ยนำเราเที่ยว
เออนำเราเที่ยวนะ
เออมาแนะนำตัวก่อนคนแรกครับเชิญเลยครับพี่
ครับผมชื่อเอ็ดนะครับ เป็นอ่าเขาเรียกว่าไทย content marketing
อ่า
ดูแลสื่อภาษาไทยทั้งหมดของ The Pimp เลย
ก็คืออะไรที่ออกสื่อไว้ไลน์แอดเฟซบุ๊กอะไรเนี่ย
ที่เป็นภาษาไทย
ที่เราโดนล่อหลอกมาเนี่ย ก็คือพี่คนนี้นี่เอง
ครับ
นะฮะ
ครับผมยินดีครับ
คนต่อไปครับผม
ส่วนดิฉันนะคะ มาดามเอมี่นะคะ เป็น guest relation ฝ่ายต้อนรับลูกค้านะคะ
มาดามนะต้องเรียกมาดาม
ต้องเรียกมาดาม
มาดาม
มาดามนะคะมาดาม
ยศมาดามแปลว่ามาดามจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับพวกเราอะไรพวกนี้ใช่ไหมเวลาเรามาที่ The Pimp
ใช่ค่ะ
เอา
โอเคแปลว่ามาร้านถามถามหามาดามเอมี่ก่อนเลย
ได้เลยครับ เธอโด่งดังในโซเชียลมาก
อุ๊ยโด่งดังในโซเชียล
confirm มาก
อ่ะเปิดวาร์ปเลยไหมครับ
ได้ค่ะ เที่ยวถ้าเที่ยวไม่สุดให้มาหยุดที่ The Pimp ค่ะ
ว้าวกลัวมากถ้าเที่ยวไม่สุดให้ไปหยุดที่มาดามเนี่ย
มาดามพร้อมเอ็นค่ะ
จ้า
โอเคเรามาเข้าร้านกันดีกว่า
ครับ
ใช่ยังไงแล้วก็คิวเนี้ยก็ต้องให้พี่เอดเนี่ยแหละแนะนำในโซนให้พวกเราได้รับว่ามีโซนไหนที่น่านั่งและดูบอลได้เออ
ได้ ได้ ได้ครับ แน่นอนฮะถ้ามาดูบอลต้องมาที่นี่ครับ ภาพเสียงคมชัดแน่นอน
โอเคครับ เราไปดูกันดีกว่าครับผม
ครับ
ครับผมไปครับ
เอาครับพี่เอสตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะโซนไหนเอ่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น main hall นะครับ เป็นโซนที่เป็น live band ก็คือดนตรีสด
ครับผม
นะครับ ที่นี่จะมีดนตรีสดวันละ สาม วงเลย
ว้าว
นะครับ แล้วก็ตอนนี้วงกำลัง set up อยู่ วงจะเล่นประมาณสามทุ่มครึ่ง
ครับผม
นะครับ วันนี้เรามาเร็วกันนิดหนึ่ง แล้วก็สำหรับท่านที่เป็นคอฟุตบอลนะครับ จะเห็นว่านี่เลยฮะ มีจอทีวี
โอ้เพียบ
ทุกมุมนั่งมุมไหนสามารถ
เออนั่งตรงไหนก็ได้
ดูจอทีวีได้หมด แล้วก็มีโปรเจคเตอร์จอใหญ่ด้านหลังเราด้วยนะครับ แล้วก็ข้อดีของที่นี่คือระบบภาพนะครับ
ครับผม
เป็น โฟร์ เค หมดแล้ว
อ่า
ไม่ใช่เฉพาะทีวีนะ
ฮะ
บางที่ทีวีรองรับแต่สายสัญญาณไม่ไม่รองรับ แต่ที่นี่ wiring ต่างๆ ระบบทีวีระบบ support ต่างๆเป็น โฟร์ เค หมดแล้ว
จุใจคอบอลแน่นอน
ครับผม
ใช่
คมมากขนาดแบบกองหน้าเตะมานี่นั่งดูหลบกันหมดเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เอางั้นเออดีนะ
ครับ
ใครที่แบบอยากมาดูบอลก็โซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่แบบอบอุ่นนะเพราะว่ามีเพื่อนๆเชียร์กันเฮ้
ใช่โดยเฉพาะโดยเฉพาะที่เป็นบิ๊กแมตช์ก็จะมีแฟนๆ มากันเยอะแล้วน้องๆ จะสนุกมากในการเชียร์นะครับก็มาเชียร์บอลได้แบบไม่เหงาอ่า
พี่เอ็นมีเสริมบอกว่าถ้าสมมติว่าดูบอลแล้วเนี่ย ถ้าอยากดูแบบมีเสียงพากย์ด้วยเนี่ย ต้องไปห้องวีครับที่เด็ดของ The Pimp
ใช่ครับแนะนำแนะนำห้อง วี ไอ พี เพราะว่าห้อง วี ไอ พี แน่นอนฮะอ่า อุปกรณ์ต่างๆ ก็เป็นอุปกรณ์ high-end ทั้งหมดนะครับทั้งทีวีทั้งเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ทีวีจอใหญ่มากเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ
ต้องรบกวนพี่เอก
ด้านในนั้นสามารถที่จะเอาสัญญาณของฟุตบอลส่งเข้าไปในห้องแล้วเปิดเสียงพากย์ได้อย่างแบบ
เป็นส่วนตัวเลย
ส่วนตัวเลยน้องๆ
ของผมปกติในรายการเนี่ยถ้าอยากดูพากย์ส่วนตัวบอกว่าให้ชวนน้าติงมาด้วยน้าติงจะมาพากย์บอลให้ฟังด้วย
โอ้โหงั้นผมขออนุญาตชวนน้าติง
นะฮะ
สักครั้งนะครับจะเป็นเกียรติกับร้าน The Pimp มากครับ
เห็นเห็นพี่เอกเคยบอกว่าเป็นเป็นแฟนมวยปล้ำที่พอดูเพราะว่าน้าติงพากย์ด้วย
ติงพากย์แบบว่ามันมากครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวโซนต่อไปก็ฝากพี่เอกแนะนำอีกทีแล้วกัน
ได้เลย
ต่อ
ได้เลย
ไปดูกันครับผม
เชิญครับ
ครับพี่เอก
ครับ
โซนต่อไปไปที่ไหนดีฮะพี่
เป็นบรรยากาศแบบส่วนตัวในห้อง วี ไอ พี
ว้าวไปดีกว่า
ไปเลยไปไป
เดี๋ยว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 
ยังไงครับ
ผ่านห้องนี้นี่ต้องเข้ามาก่อนเลยเชิญครับเชิญครับเชิญครับมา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 โอ้โห ดูสิ ดูสิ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  อันนี้เขาเรียกว่าเป็น party room ครับ
อ๋อ
คนอื่นมองโต๊ะเป็นนี่มองอ่างแล้ว มีอ่างแล้วเว้ย
มีอ่างว่ะ
มันจะมีอย่างนี้มันจะมีอย่างนี้นะครับในห้องที่เป็น วี ไอ พี นี่จะแยกเป็นห้อง วี ไอ พี ไซส์เล็กกลางใหญ่แล้วก็อย่างนี้ก็จะจะเรียกว่าเป็น party room ซึ่งใหญ่กว่าห้อง วี ไอ พี อีก จะสังเกตเห็นว่านี่ครับบูธดีเจ
อ๋อมีบูธดีเจส่วนตัว
นะครับมีโต๊ะพูลมีโซนนั่งดื่ม
แล้วก็มีอ่างเชียร์บอลส่วนตัว
มีเวทีสำหรับโชว์ต่างๆกิจกรรมส่วนตัวต่างๆเยอะแยะมายแล้วก็ห้องน้ำในตัวครับ
ห้
องน้ำในตัว
ไม่
ไม่ต้องรวม
ครับแล้วก็แน่นอนนี่ครับจอทีวีสำหรับดูบอล
โอเคมีจอทีวีข้างหลังก็ดูได้
ดูได้ดูได้หมดดูได้หมดดูได้หมดเลยครับ
จอเลยนะโอเค
นี่เป็นแค่ห้อง วี ไอ พี อ่า วี ไอ พี สองซึ่งยังมีห้องที่ใหญ่กว่านี้อีก
มีขั้นกว่าอีกไปไปไป
เอาตอนนี้อยู่ที่ห้อง
วี ไอ พี
วี ไอ พี
ครับ
ครับผม
อันนี้คือเป็นห้อง วี ไอ พี ขนาดใหญ่ ดูสิ
มาสักกี่คนดีครับพี่
ก็
ใหญ่ขนาดนี้
แล้วแต่นะหลายหลายคนก็สนุกดีใครอยากเล่นพูลก็เล่นใครอยากร้องเพลงก็ร้องใครอยากดื่มก็ตามสบายนะครับแล้วก็แน่นอนครับจอเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายทอดฟุตบอลเข้ามาได้
คือใครไม่อยากไปอยู่เสียงดังด้านนอกลงเล้งลงเล้งมาอยู่ข้างใน
ใช่ก็เปิดเปิดเสียงได้พวกลำโพงก็อย่างดี
อยากฟังเสียงพากย์อะไรอย่างเงี้ย
เสียงพากย์ปล่อยมาได้เลย
ดูบอลส่วนตัวเข้ามาในห้องวี
ได้เลยแต่มาห้องวีนั่งเหงาๆไม่ได้นะ
นั่งไม่ได้อ้าวถ้าพี่พูดอย่างนี้ถ้าพี่พูดอย่างนี้นี่คือสมมติผมมาดูบอลที่นี่พี่น้องๆไหมน้องๆมานั่งคุยสักพักนึงได้ไหมพี่นะ
อย่าคุยแป๊บไปคุยสักพักดิ
สักพักนึงสักพักนึงมีไหม
อย่าคุยสักพักดิบอลมันตั้งสองครึ่งนะ
สองครึ่งนะสี่ห้าเออมีน้องๆมาแบบคุยเล็กๆน้อยๆมีไหมพี่นะ
สักครู่
สักครู่
สักครู่เดียว
โอเค
จัดให้
จัดให้นะจะให้น้องหน่อยนะครับ
ผม
เอาว่าตอนนี้เราไปอยู่กับน้องๆแล้ว
เป็นไงเป็นไง
ดีครับ
เป็นไงนี่เลย
คักเลย
คักเลยค่านายท่านนี่มาเลย
ค่านาย
เมด
ด้วย
เอางี้ดีกว่าให้น้องๆนะฮะแนะนำตัวก่อนนะฮะเริ่มจากฝั่งนู้นกันนะครับพี่
อ่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะชื่อไข่มุกนะคะ
น้องไข่มุก
เดี๋ยวไข่มุกยังไม่จบต้องมีคำคมหน่อย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอจัดไป
สักนิดนึง
ไม่ต้องโกหกเราว่าไม่มีแฟนไปโกหกแฟนดีกว่าไม่มีเรา
มาว่ะมาว่ะ
มาว่ะมา
น้องคนต่อไปแนะนำตัวครับ
โอ้ผมเอกครับ
เอาคำคมมาเลยครับ
คำคมครับผม
สปอร์ตรามอินทราโอนไวใจถึง
เขาไว
อยู่ The Pimp ต้องเป็นอย่างนี้
สองก็เป็นคีเอทคนต่อไป
ค่ะชื่อมาเรียมค่ะ
มาเรียมครับคำคมครับ
ถึงหน้าจะลาบแต่ก็แซ่บค่ะ
โอ้ยมีข้าวเหนียวไม่เยอะ
เฮ้ยจิ้มก็หน่อยไม่จิ้มข้าวเหนียวกัน
โอเค
โอเค
นัตติงนัตติงรอแล้วอ่ะเปิดวาร์ปหน่อยครับ
อ่ะขอเปิดวาร์ปมาเรียมหน่อย
อ่าเฟซบุ๊กค่ะเกษดีเป้าประจำเมือง
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้นะฮะ
ขึ้นให้นัตติงหน่อย
อ่ะของฝั่ง
ไข่มุกครับเปิดวาร์ปครับ
ไม่ให้ดีกว่ารอพี่มาหาหนูที่พิมพ์นะคะ
โอ้ ขายของเหลือเกิน
เอาเว้ยเอาเว้ยมาว่ะมาว่ะโอเคนะฮะในเมื่อเราอยู่น้องๆแล้ววันนี้เป็นช่วงมาโชว์ร้านที่มีฟุตบอลใช่ไหมถามน้องเขาหน่อยดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยเคยดูบอลกันไหมเคยดูบอลไหมครับ
ดูค่ะ
ดูบอลอันนี้
บอลนะ
แทงไหม
ไม่
ไม่ไม่แทงนะดูอย่างเดียว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แทงไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น
รับอย่างเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคเคยดูบอลเคยดูบอลนะฮะเสียศูนย์แล้วนะครับผม
นะ
ฮะชอบทีมอะไรไหมฮะ
ชอบลิเวอร์พูลค่ะ
ลิเวอร์พูลโลโก้รูปอะไรครับผม
รูปนกไหม
อีกนิดนึงอีกนิดรูปหง
เออ
แดง
ทำไมทำไมในเฟซเขาเรียกเป็ดอ่ะ
เฮ้ยเด็กแมนยูเลยคุณ
กลับมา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 ฝั่งนี้
กลับฝั่งนี้
อ่ะดูบอลไหมครับเชียร์ทีมอะไรครับ
ดูบ้างค่ะผ่านผ่าน
อ่ะ
ผ่านผ่าน
ชอบทีมอะไรครับ
แมนยู
นี่ไว้ไม้ครบ
แดงเดือดว่ะอันนี้แมนยู
ไหนแมนยูมาแล้วอ่ะถามหน่อยครับถ้าสมมติว่าผู้ชายใส่เสื้อบอลไปเดทด้วยโอเคไหมครับ
อืมไม่ค่อยโอเค
ไม่ค่อย
แต่แต่ว่ารองเท้าแพงนะกางเกงก็แพง
ก็ได้อยู่
อ่าโอเคจบแล้ว จบแล้วเสื้ออะไรก็ใส่มาเถอะ
อยู่ที่ปัจจัยอื่นๆปัจจัยร่วมโอเคนะฮะ
ของเปย์ก็ได้
เอ้ยนะครับนี่เราชอบดูลิเวอร์พูลมีเสื้อลิเวอร์พูลอยู่ที่บ้านไหม
ไม่มี
ไม่มีต้องการให้คนมาซื้อเสื้อให้เราใส่ไหมนั่นไง
อยากได้อยากได้
อยากได้
แฟนหงมา
แฟนหงนะวันนี้
มาเดี๋ยวพิมพ์มาเสื้อมาด้วยถือเสื้อมาคนละตัว
ซื้อให้หนูหน่อย
แล้วทีนี้เราดูบอลเนี่ยบางทีดูนักเตะด้วยไหมชอบนักเตะไหม
อ่าส่วนใหญ่ดูไม่ไม่ค่อยค่ะจะดูผลเฉยๆ
อ๋อดูผลก็คือรูปเกมภาพรวม
เหมือนกันเลยเช้ามาชอบถาม
ว่า
เป็นไงบ้างเมื่อคืน
ไม่ได้ดู
ไม่ดู
ไม่โทรถามเอา
ไม่โทรถามอ๋อชอบดูผลรวมสกอร์แล้วทางนู้นนะครับดูผ่านๆเฉยๆไม่มีอะไร
อืม
อ๋อแล้วถ้าเกิดนักบอลเนี่ยสมมุติว่าเราเห็นเขาเนี่ยเราจะมองที่จุดไหนก่อน
อุ้ย
บอล
เอาแล้ว
เออ
พอพอหัวเราะดูดูไม่ดีทันที
ไม่ดีทันที
ดูไม่ดีทันที
ติ๊กตอกติ๊กตอก
วันนี้มาเรีย
ชอบดูแขน
นี่
แขนอ๋อ
กล้ามเป็นมัดๆอย่างเงี้ย
โอ้ยอยากจะกัดแขนเล่นเบา
ๆเหงื่อนักบอลกระเซ็นใส่เราเนี่ยเหรอเป็นโควิด เออก็คือน้องๆก็ชอบดูบอลแหละถ้าเกิดใครที่สนใจนะฮะมาที่ The Pimp ได้มาดูบอลที่นี่ได้นะครับแล้วก็มาชมเป็นน้องๆกับพร้อมกับน้องๆได้ด้วย
อ่า เชียร์บอลให้สนุกอะมีน้องๆเชียร์ด้วยที่ The Pimp
เออโหบันเทิงแน่นอนนะฮะ
เออ มันเด็ดตรงนี้นะ
โอเค
มาทุกร้านถ่ายทุกร้านไม่เห็นเด็ดอย่างนี้เลยวะ
เอ้ยเนี่ยร้านนี้เด็ดอยู่แล้วนะครับผมอ่าพี่ปอมเราก็ได้ความเห็นน้องๆมาแล้วว่าน้องๆเชียร์ทีมไหนบ้างนี่แมนยูนี่ลิเวอร์พูลนะฮะส่วนทีมอื่นไม่ต้องน้อยใจมาเชียร์ที่นี่ได้ข่าวว่าพี่เอกบอกว่าจัดทุกแมตช์ที่นี่
ครับผม อืม อ่ะฮะ
ใช่ครับ ปกติเราก็ถ่ายทอดสดที่เป็นที่เป็นอ่าบิ๊กแมตช์หรือว่าทุกแมตช์ที่ถ่ายทอดสดเรา
เออ เออ
อ่า
ขึ้นจอให้หมดอยู่แล้วนะครับ
ใช่นะฮะ
ได้ดูครบอ่ะ
ถูกต้องนั้นทีมอื่นๆก็มาเชียร์ได้นะฮะมา
ได้
ครับผม
เชียร์ก็มาคุยกับน้องๆมีน้องๆช่วยเชียร์ด้วย
เลย
เชียร์บอลสนุกอ่ะไม่ได้เชียร์เหมือนแบบร้านอื่นอ่ะ
โอ้โหมัน เออไม่แห้งอ่ะเชียร์ไม่แห้งอ่ะบอกเลย
ไม่ใช่ไม่แห้งด้วย
แฉะเลย
เออแฉะ
เฮ้ย
<laughs> นะครับก็ยังไงก็ฝากร้าน The Pimp ไปด้วยนะมาดูบอลกันนะครับผม
อ่ะกลับเข้าสู่ห้องส่งครับ
เฮ้
อิจฉาว่ะ
โอ้โห
ทั้งปอมทั้งยอ
โอ้เดี๋ยวพิมพ์เอาตรงๆนะ
มีห้องส่วนตัว
ผิด ผิดคอนเซ็ปต์นะไม่ใช่ร้านดูบอลหรอกจริง
ขอดูบอลได้
เฮ้ยเขาดูบอลได้
ๆอืม ไม่ดูบอลแล้วนาทีนั้นน่ะเชื่อผมเถอะ
เดอะ The Pimp Club Bangkok นะครับแต่อย่าลืมนะแวะมานั่งสังสรรค์สนุกกับเพื่อนๆดูบอลอย่างน้องๆนะ
โอ้ย เกินความสนุกแล้วเดี๋ยวพิมพ์อ่ะ
น้องๆนี่ปอดบวมทุกคนเลย
เกิน
อ๋อ
นะ
อาจจะฝนตก
ไอแอร์มันเย็นแอร์
ก็
อ๋ออ๋อ
มันเย็นนะอากาศมันหนาว
คือสโลแกนของ The Pimp นะครับถ้าเที่ยวไม่สุดให้มาหยุดที่นี่ได้เลยนะหยุดที่
จ้ะ
โอ้ไปหยุดที่
น้องๆทั้งหลาย
จ้ะ
นี่ไปที่อื่นต่อไม่ไหวแล้วฮะ
เอาเป็นว่า
เช้าอ่ะกว่าจะออก
ถ้าร้านไหนนะครับที่มีที่เปิดดูบอลสำหรับการเชียร์ฟุตบอลสนุกสนุกอยากจะโปรโมทร้านติดต่อกับเรามาได้เลยนะครับ
ทั่วประเทศ
ที่แฟนเพจ The Macho ครับ
จ้ะ
ติดต่อมาได้เลยนะครับทั่วประเทศนะฮะเราจะส่งทั้งยอทั้งปอม แหมพวกเราไม่ได้ไปนะแต่ไม่เป็นไร <laughs> สองคนไปก็โอเคแล้วนะครับ
เออมีความสนุกแน่นอนฮะ
Facebook นะครับ .com The Macho ครับแล้วถ้าอยากจะติดตามข่าวสารบทความดีๆหรืออัปเดตข่าวฟุตบอลนะครับรวมถึง
ครับ
The Macho League เจอได้ที่แฟนเพจครับ Twitter แฟนเพจ Instagram YouTube เว็บไซต์
ทุกช่องทาง
the macho co ครับ
นะครับ .co นะครับก็ฝากด้วยกับเดอะมาโชว์ผู้ชายมีสไตล์ที่พอมีสตางค์นะจ๊ะ
อืม น่า อืมและอย่าลืมนะครับติดตามเราทั้งหมดสามคนได้ใหม่นะครับสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ